สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADAR News วันนี้ผมมานำเสนอข่าวสารการเมืองระดับประเทศ มันเป็นเรื่องราวของรัสเซีย ชี้สหรัฐบงการจัดม็อบไล่รัฐบาลเบลารุส เนื้อข่าวจะเป็นอย่างไร ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียกล่าวว่า สหรัฐวางแผนให้เกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลเบลารุสตั้งแต่ปีที่แล้ว และใช้เงินกับเรื่องดังกล่าวไปแล้วมากกว่า หกร้อย ล้านบาท สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ว่าสำนักข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซีย เอส วี อาร์ เผยแพร่แถลงการณ์ของผู้อำนวยการ คือนายเซอร์เกย์ นาริสกิน เมื่อวันพุธ ระบุอย่างตรงไปตรงมาว่าสหรัฐวางแผนให้เกิดการประท้วงขับไล่รัฐบาลเบลารุสตั้งแต่ปีที่แล้ว ก่อนถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา โดยรัฐบาลวอชิงตันใช้งบประมาณไปแล้ว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้เงินจำนวนดังกล่าวเป็นการลงทุนผ่านเครือข่ายที่เรียกว่าองค์กรสนับสนุนประชาธิปไตย แล้วมีการถ่ายโอนต่ออย่างเป็นลำดับขั้นจนถึงการฝึกฝนให้กับกลุ่มนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในหลายประเทศซึ่งติดอยู่กับเบลารุส โดยใช้กลยุทธ์แบบเดียวกับการปฏิวัติสี เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของระบบการปกครองตั้งแต่ฐานราก ขณะเดียวกันนายนาริสกินกล่าวถึงนางสาวสเตลลานา ดิคานอฟสกายา อดีตครูฝึกสอนภาษาอังกฤษวัย สามสิบแปด ปี ซึ่งกลายเป็นแกนนำของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเบลารุส จากการที่เธอลงสมัครรับเลือกตั้งแทนสามี คือนายเซอร์เดย์ ดิคานอฟสกายา บล็อกเกอร์อิสระ ซึ่งตอนนี้กำลังรับโทษจำคุก ว่าเธอและเครือข่ายนักเคลื่อนไหวอีกหลายคน อยู่ภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอย่างหนักแน่น รายงานของ เอส วี อาร์ ระบุด้วยว่า รัฐบาลวอชิงตันยังเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับบล็อกเกอร์หลายคน แต่ไม่ได้เจาะจงชื่อของบุคคลใด ด้านกระทรวงการต่างประเทศของลิทัวเนียแสดงความไม่พอใจต่อเรื่องนี้ โดยกล่าวว่าเป็นเรื่องที่รัสเซียแต่งขึ้น และพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด หก ปีที่ผ่านมา หรือนับตั้งแต่วิกฤตการเมืองภายในยูเครน อันหนึ่ง รัฐบาลลิทัวเนียซึ่งปัจจุบันให้สถานะผู้ลี้ภัยกับดิคานอฟสกายา ประกาศผ่อนคลายมาตรการเข้มงวดด้านวีซ่าให้กับชาวเบลารุสด้วยครับ ในอีกด้านหนึ่งมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของเบลารุสได้ควบคุมตัวนางสาวมาเรียโคเลสนิโควา หนึ่งในแกนนำฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเข้าสู่เรือนจำ และดำเนินคดีในข้อหาเจตนาบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ขณะที่ทำเนียบขาวและกระทรวงการต่างประเทศในกรุงวอชิงตัน ยังไม่มีปฏิกิริยาอย่างเป็นทางการต่อข้อกล่าวหาจากหน่วยข่าวกรองของรัสเซียในครั้งนี้ครับ และนี่คือข่าวสารการเมืองระดับประเทศที่นำเสนอวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADAR News ช่องที่รวบรวมข่าวสารการเมืองระดับประเทศ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ